อ่ะเด็กบ้านเราไปยกแค่ไหนก็ร้อยเพคนบ้านเราไม่ทำอะไรก็ร้อยเพเด็กบ้านเราไปยกแค่ไหนก็ร้อยเพไม่โรไอไรละโบเราก็ร้อยเพเด็กบ้านเราไปยกแค่ไหนก็ร้อยเพคนบ้านเราไม่ทำอะไรก็ร้อยเพเด็กบ้านเราไปยกแค่ไหนก็ร้อยเพและละร้อยตั้งเพนะพวกเรานี่ร้อยตั้งเพ ร้อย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 เวอ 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 ร้อยเวอไอ้ยะร้อยเวอ ร้อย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 เวอ ร้อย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 เวอ ร้อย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 เวอร้อยเวอเด็กบ้านเรานี่ร้อยตั้งเพเวอ
ห้าสิบบาทตกหลอดละร้อยกว่าบาท
เออ
แล้วก็ให้คนไปลองใช้แล้วถ้าดีก็บอกยังไงก็ต้องกลับมาใช้ต่อ
เออ เออก็จริง
ก็เหมือนกับเอาแจกอะแต่แจกกันราคาถูกใช่ไหม
เหมือนแจกเลย เออ
เธอบ้าเนาะ
นี่มันเท่าไหร่มันราคาปกติมัน
แล้วเธอก็ขยันซื้อรายการอยู่นั่นน่ะเนาะ เธอบ้า
เหลือยี่สิบ